ต้องการเพียง
สายอีกแล้ว
ท่านผู้หญิง เรากำลังฉลองวันเกิดกัน
ไม่มีข้อแก้ตัวจนกว่าจะรู้สมบัติผู้ดี งานฉลองต้องรอก่อน
แต่เราก็แค่เต้นรำ ท่านแม่ทำให้เป็นธรรมเนียมครอบครัว
น่าเสียดายที่แม่พวกเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ และข้ามีหน้าที่อบรมพวกเจ้า ฉะนั้นห้ามมีการเต้นรำอย่างเด็ดขาด และห้ามร้องเพลงด้วย ห้ามเหมือนกัน
แต่นี่วันเกิดเรานี่
เจ้าหญิงไม่พูดย้อนหรอก ห้ามเต้นรำจนกว่าจะทำตัวเป็นเจ้าหญิงได้ ยังจำตัวละครเหล่านี้ได้ไหมคะ ทุกคนที่เป็นแฟนคลับบาร์บี้จะต้องจำ 12 เจ้าหญิงเริงระบำได้อย่างแน่นอนที่สุดเลย ครูฝนพากย์เป็นโรวีนาแล้วครูฝนก็เป็นผู้กำกับการ์ตูนบาร์บี้มาตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ The Nutcracker เรื่อยมาไม่ว่าจะเป็น Swan Lake ไม่ว่าจะเป็น 12 เจ้าหญิงเริงระบำ Pretopia นะคะ Princess and the Pauper หลายเวอร์ชันนะคะเราก็ จะได้ยินเสียงของบาร์บี้ที่หวานๆของคุณลูกปัดนะคะ แล้วเกิดว่าแฟนๆบาร์บี้อยากจะฟังนะคะว่า เอ๊ะ ตัวละครตัวนี้ใครพากย์นะ อยากจะกลับมาฟังอีกเหลือเกิน อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนพากย์ก็ลอง request เข้ามานะคะ